สวัสดีครับพี่น้องฝนตกปล่อยๆครับ บรรยากาศ ฝนตก ปลอกปอกแปก ปลา หาวดงๆครับ มื้อนี้ฝนตก พ่อแม่ปลานี่ขึ้นมาโชว์โตแล้วครับหลายคนมากก็สิบ่ค่อยเห็น มื้อนี้โชว์โตแล้วนะครับเบิ่งติล่ะ ก็สิใหญ่ๆแหน่จักหน่อยนะครับซ้ำขาอ้อยครับพี่น้อง นี่แหละครับพ่อแม่มันแต่ว่าอีกสี่ห้าโตจักอยู่ใส่ โดนๆในพ่อที่หนึ่งครับจับก็ยาก สิได้จับขึ้นไปผสมพันธุ์ ใหญ่นะครับพี่น้อง สำขาอ้อยพี่น้อง พี่น้องครับตอนนี้ฝนตกหนักแห้งครับ เป็นมุกไล่ๆตาอยู่บัดนี้ เดี๋ยวไว้ตอนผสมนะครับจับขึ้นมาเดี๋ยวจังสิอัดวิดีโอให้เบิ่งอีกทีนึงครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมก็ แปลกใจคือกันฝนตกมันขึ้นมาเล่นน้ำบ่จ้าครับพี่น้อง อ่าสำหรับปลาคาร์ฟที่เห็นเป็นจุดๆก็คือลูกเขาครับเป็นลูกปลาคาร์ฟเองตัวนั้นเป็นตัวใหญ่เนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง